หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆ ก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ทุกคนนี้ก็อยู่ในเกม eFootball ไงอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะนะ ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week มาทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว แล้วก็จากลามุลเลอร์กันไปในสีเสื้อบาเยิร์นมิวนิกเอาจริงผมแอบดูค่าพลังมานิดหน่อยแล้วแพ็คนี้ตัวเก่งๆ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะดวงดีๆ ถ้าเติมกับ CookieLand Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดได้แน่ๆ เอ็มบัปปงเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่าครับ โอเคมาตัวแรกเลยโทมัสมูลเลอร์ฟอร์ม Unwavering Creative Playmaker เหรอ เอาจริงบอกตามตรงนะมูลเลอร์มันเป็นตัวที่วิ่งช้า แต่นี่ speed แปดสิบเอ็ด acceleration แปดสิบ ก็ถือว่าดูวิ่งไวที่สุดแล้วมั้ง ก็ไม่น่าจะคิดว่าจะไวขนาดนี้ อายุ สามสิบห้า เลี้ยงบอลก็โอเค พอได้อยู่ส่งได้ ยิงคมหาช่องดี ซึ่งมันไม่ใช่ครีเอทีฟที่ดีเท่าไหร่นะสำหรับโทมัสมูลเลอร์แต่ว่าร่างนี้มีdouble touch two passing long range curler long range shooting แต่ว่า speed แค่นี้ physical contact แค่นี้เลี้ยงบอลไม่ได้ถึง เก้าสิบ หมด ส่งอะดียิงคมจริงหาช่องก็ดี แต่ว่าอย่างอื่นสำหรับครีเอทีฟ เออผมว่าต้องการ speed ที่มากกว่านี้แล้วเลี้ยงบอลที่มากกว่านี้แล้ว physical contact ค่อนข้างที่จะน้อยนะเจ็ดสิบอันจริงผมว่าสัก เจ็ดสิบห้า ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะร่างนี้มีdouble touch แต่ว่ามุลเลอร์บอกตามตรงก็ต้องเฉยๆนะ เป็นตัวที่ใช้งานได้ยากมากจริงๆ ทุกร่างเลยโทมัสมุลเลอร์อะ ไปตัวแรกเฉยๆเลยขอโทษนะครับพี่มุลเลอร์ ตัวต่อไปก็เป็นเจ็บหลังคุงมิลานสกินเนีย ฟอร์ม standard Destroyer ค่าพลังเกมรับ เก้าสิบ หมด โอเค speed เจ็ดสิบแปด น้อยไปแหละ physical contact เก้าสิบ ดี jump แปดสิบหก โอเค ออกตัว acceleration เจ็ดสิบสาม โอเค stamina แปดสิบห้า ก็ไม่ได้แย่ skill เกมรับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด skill ครบเอาจริงสกินเนียร่างอินเตอร์อะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะร่างเก่าๆอ่ะแต่ว่าร่างเนี้ยความไวค่อนข้างที่จะ drop แต่ว่าค่าพลังเกมรับโอเค skill เกมรับก็ค่อนข้างที่จะครบความแข็งแกร่งก็พอมี speed เจ็ดแปดก็ไปคุมดีๆเอาหน่อยละกันผมให้ใช้งานได้นะสกินเนี่ยอืมแต่ว่าให้ใช้ได้ดีไหมอะเออมันก็กึ่งๆไปทางด้านเฉยๆอะแต่ว่าค่าพลังกับ skill ความแข็งแกร่งโดด ส่วนสูงอะไรพวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่โอ้แต่ว่ามันก็มันก็ฟอร์ม standard เหมือนกันนะสกินเนียผมให้เฉยๆดีกว่า จริงๆว่าถ้าฟอร์ม Unwavering ผมอาจจะให้ใช้งานได้นะ มาอีกตัวเลย แต่ว่าอยู่ข้างหน้ามุลเลอร์เลยสกินเนีย ตัวต่อไปเป็นนิโคล่าเซเลลสกี้มันไม่ใช่ซีเลนสกี้แต่เป็นเซเลลสกี้ Hole player ฟอร์ม standard speed เก้าสิบ ดี acceleration เก้าสิบเอ็ด ดี ball control แปดสิบเก้า dribbling แปดสิบแปด tight possession แปดสิบแปด จะให้เพิ่มมาอีกนิดก็ไม่ได้เหรอ ผมว่าถ้าเป็น เก้าสิบ หมดจะโอเคมากเลยนะ finishing เจ็ดสิบแปด ก็พอมีความคม low pass แปดสิบสี่ โอเค long pass แปดสิบเอ็ด ก็พอมีอยู่ แต่พอที่ contact หกสิบ สิบเก้า น้อยจัด balance แปดสิบแปด โอเค stamina แปดสิบหกโอเค ส่วน skill มี double touch ไม่มี through passing ด้วยอะแต่เป็น hole player แต่ว่าเป็นปีกใช่ไหมน่าจะเป็นปีกหรือเปล่าตัวเนี้ย มี long range curler long range shooting มี Marseille turn มี pinpoint มี sole control ผมว่ามันขาด through passing ว่ะ เล่น เอ เอ็ม เอฟ อ่ะ อืม ต้องมี through passing จริง แล้วก็ค่าพลังส่งดี แต่ว่าเลี้ยงบอลนี่สำหรับปีกก็ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นนะสำหรับนิโคล่าตัวนี้ แล้วก็ยิงคม เจ็ดสิบแปดสำหรับปีกก็โอเคสำหรับ hole player อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะ เจ็ดสิบแปด สัก แปดสิบกำลังดี skill ก็ครบเครื่องจริงๆแหละ แต่ขาด through passing อ่ะ ผมให้เฉยๆเลย มันต้องมี through passing จริงๆว่ะตำแหน่งเนี้ยสไตล์เนี้ยเฉยๆนะตัวเนี้ย ไปเฉยๆ แต่ว่าไปอยู่ตัวแรกเลย ตัวต่อไปเป็นกอนซาโล รามอสสองเท้า goal poacher ฟอร์ม standard speed แปดสิบเก้า acceleration แปดสิบหก โอเคนะ เพราะว่า physical contact มัน แปดสิบแปดอะเป็นสายแข็งอะความไวความไวแค่นี้ผมเพียงพอแล้ว ball control แปดสิบสอง dribbling แปดสิบสอง tapping แปดสิบ ก็พอเลี้ยงบอลได้อยู่นะ Offensive Awareness แปดสิบห้า ก็หาช่องได้อยู่อันยิง goal poacher แค่นี้ก็มันก็หาช่องได้ดีอยู่แล้วล่ะ ในเรื่องของสไตล์พวกนี้ Finishing แปดสิบแปด ก็เพียงพอแล้วสำหรับตำแหน่งกองหน้านะสำหรับส่วนตัวผม ส่วน skill ก็ค่อนข้างที่จะเป็นกองหน้าหม่งมี aerial มี heading มี Acrobatic Finishing long range curler long range shooting มี one touch pass ด้วย มี Heroic Fighting Spirit First Time Shot ความไวประมาณนี้เลี้ยงบอลประมาณนี้ คมประมาณนี้ และดันจะแข็งมากแล้วถนัดสองเท้า ถึงแม้ว่าจะไม่มี double touch ก็เถอะสูง ร้อยแปดสิบสี่ ผมให้ใช้ได้นะกอนซาโล รามอสอะแต่ถ้ามี double touch ก็จะดีกว่านี้มากๆเลย ไป รามอสใช้ได้ ตัวต่อไปชื่อมันอ่านว่าอะไรอะโนอาแรงเหรอ น่าจะอ่านอย่างนี้แหละ อ่านผิดขออภัยนะ ฟอร์ม standard Prolific Winger ของ พี เอส วี นะ speed เก้าสิบ โอเค acceleration เก้าสิบสาม ดี แต่ว่ามันติด boost Striker Instinct นะ มันน่าจะโดน acceleration แต่ต่อให้ไม่มีก็เป็นตัวที่ปีกที่วิ่งไว stamina โอเค เลี้ยงบอลดี ยิงคม ส่ง เจ็ดสิบห้าจริงสำหรับ prolific ก็ไม่ต้องการส่งในขนาดนั้น แต่ผมว่าเป็น prolific เก่งนะ เพราะวิ่งไวเลี้ยงบอลดีแล้วยิงคม ส่วน skill มี double touch Marseille turn ไม่มี chop turn ด้วย มีทั้ง through passing แล้วมี sole control มี pinpoint มี long range shooting ขาด long range curler ไป skill เดียวมี outside curler ด้วย ก็เก่งอ่ะสำหรับโนอาแรงตัวเนี้ย แต่เสียดายฟอร์ม standard ถ้าฟอร์ม Unwavering แล้วก็มีค่าเลี้ยงบอลที่ เก้าสิบ ทั้งหมดนะอ่าผมน่าจะให้สุดโหดนะสำหรับโนอาแรงตัวเนี้ยผมให้ใช้งานได้นะตัวเนี้ยไปใช้ได้อืมผมชอบมากกว่ากอนซาโล รามอสนะ ตัวต่อไปเป็นซานโดโตนาลี box to box ซ้าย ห้า ขวา ห้า ฟอร์ม standard speed แปดสิบห้า acceleration แปดสิบสาม ถึงแม้ว่าจะเป็น box to box แต่ผมว่าถ้าทั้ง speed ต้นและ speed ประมาณนี้มาไปด้วยกันได้โอเคอยู่นะสำหรับโตนาลี่ physical contact แปดสิบสอง ดี stamina เก้าสิบสาม ดี ค่าพลังเกมรับ แปดสิบ หมด แล้วมี แปดสิบเก้าถึงสอง ค่าพลังด้วย ถ้าเพิ่มอีกนิดนึงก็แจ๋ว แต่ว่าสำหรับ box to box แค่นี้เพียงพอแล้ว แล้วก็เลี้ยงบอลโอเคสำหรับ box to box ส่งก็โคตรดีสำหรับ box to box และยิงคมมากสำหรับ box to box เจ็ดสิบสี่ อ่ะ box to box ปกติมันเป็นตัวที่ยิงไม่คมนะ ไม่ใช่พวกตัวตำนานอ่ะ และ skill มี double touch through passing มี skill เกมรับนิดหน่อย interception blocker อะไรพวกนี้มี weighted pass มี pinpoint มี one touch pass มี sole control มี first time shot ก็เป็น box to box เก่งอะโตนาลี่ตัวนี้ผมว่าโคตรเก่งเป็น box to box ชั้นนำเลยถึงแม้ว่าจะวิ่งไม่ถึง เก้าสิบ แต่ว่าทั้งรุกทั้งรับมันเล่นได้หมดอะ box to box มันต้องการค่าพลังที่ได้ทั้งรุกทั้งรับอะก็ค่อนข้างที่จะเข้าข้อเหมือนกันนะซานโดโตนาลี่ตัวนี้ผมให้สุดโหดนะถึงแม้ว่าฟอร์มจะ standard ก็เถอะถึงแม้ว่าจะไม่มี man marking แต่ว่าทั้งรุกทั้งรับมันโหดจริงตัวเนี้ย ไปโตนาลี่สุดโหด box to box ชั้นนำเลยแหละ ตัวต่อไปเป็นอเล็กซานเดอร์โซลอส boost shooting ไม่โดน speed acceleration โอเคอยู่ speed เก้าสิบเอ็ด ดี แต่เป็น Fox in the box form Unwavering นะ speed เก้าสิบเอ็ด โอเค acceleration แปดสิบ ดี physical contact เก้าสิบสอง ดี jump แปดสิบสาม โอเค มันเป็นตัวโหม่งอยู่แล้ว finishing เก้าสิบสาม header แปดสิบหก เลี้ยงบอลก็พอได้อยู่แล้วสำหรับโซลอส offensive awareness แปดสิบแปด แต่โซลอสมันน่ามาเป็น goal poacher นะเว้ย skill มันก็ฮาแลนด์น่ะเออแต่เป็นฮาแลนด์ที่เป็นเท้าซ้ายเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นคู่หูฮาแลนด์แต่ก็ไม่น่าจะเท่าฮาแลนด์หรอก แต่สูง ร้อยเก้าสิบห้า มันก็เป็นตัวโหม่งและเป็น Fox in the box ด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้มี bullet header นะสำหรับอเล็กซานเดอร์โซลอสตอนนี้แต่ว่า patch นี้แข็งเท่านี้โดดประมาณนี้ แล้ววิ่งไวด้วยเป็น Fox box ที่วิ่งไวแล้วก็เป็นตัวโหม่งที่ค่อนข้างที่จะมี speed เลี้ยงบอลได้จบคม ใช้ได้นะโซลอสไม่ถึงกับสุดโหด ไปโซลอสอืม ถ้าให้เลือกโซลอสกับลามอสผมเลือกกอนซาโลลามอสนะ ผมถนัดสไตล์นี้มากกว่า เพราะฉะนั้นอยู่ตัวที่ สาม เลย ตัวต่อไปเป็นเอบาเรชีเอเซ่ฟอร์ม Unwavering hole player speed แปดสิบเก้า acceleration เก้าสิบเอ็ด โอเค stamina แปดสิบห้า ดี ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบสอง tight possession เก้าสิบ ก็พวกเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้ก็ เก้าสิบ หมดเลย offensive awareness แปดสิบสาม ดี ส่ง low pass แปดสิบห้า ดี finishing แปดสิบสอง โอเค ก็คมอยู่สำหรับ hole player ส่วน skill มี double touch flip flap sole control มี two passing มี cut behind and turn มี long range curler มี pinpoint มี outside curler ขาด long range shooting ไปนิดนึง แต่เอเซ่มันเอาจริงผมมันก็สุดโหดทุกตัว แต่ผมรู้สึกว่าตัวในแพ็คพรีเมียร์ลีกอะปรับแต่งค่าพลังแล้วดูเก่งกว่าตัวนี้นะ และแถมเพิ่ม skill ได้ด้วยแต่เอเซ่อะวิ่งไวเลี้ยงบอลดีส่งได้ยิงคม ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบเอ็ด ก็มีนิดหน่อย skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว สุดโหดนะเอเซ่ตัวเนี้ย ไปเอเซ่แต่ว่าผมชอบโตนาลี่มากกว่าว่ะตัวนี้โตนาลี่ตัวเนี้ยค่าพลังสวยจริง โอเค ตัวต่อไปก็เป็นลาฟินยาโดน boost off the ball โหโดนทั้ง speed acceleration เลยว่ะ แต่ต่อให้ไม่ boost ก็ยังเก่งอยู่นะ ไม่มี boost แต่ถ้ามี boost อะ speed เก้าสิบห้า acceleration เก้าสิบสี่ balance แปดสิบสี่ physical contact เจ็ดสิบสาม ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบ tight possession แปดสิบเก้า finishing แปดสิบสาม ถ้าไม่มี boost ก็คือเอเซ่เลยป่ะแล้วดู drop กว่าเอเซ่ด้วย แต่ถ้ามี boost ก็วิ่งไวกว่าเอเซ่แต่เลี้ยงบอลน้อยกว่าส่งน้อยกว่า ยิงคมห่างกันนิดเดียว แปดสอง แปดสาม skill ก็คล้ายๆกันอ่ะ double touch ไม่มี sole control ด้วยมี cut behind turn มี two passing ไม่มี two passing ว่ะลาฟินยาแต่บอกตามตรงค่าพลังมันก็คือสุดโหดแหละ แต่ว่า skill หายไปนิดนึง long range shooting มี pinpoint มี track back และถนัดเท้าเดียว form Unwavering แต่ว่าเล่น เอ เอฟ hole player ได้เออผมจะให้มัน สุดโหดแหละ ค่าพลังมันเยอะจริง ลาฟินยาตัวเนี้ยโหแต่ไม่มี true passing อ่ะ ตัวเนี้ยเสียจัดเลยอ่ะ เออ ยังไงก็ต้องไปอยู่ข้างหลังเอเซ่แน่ๆ ตัวเนี้ย ไป ไปอยู่ข้างหลังเอเซ่ลาฟินยาค่าพลังพอๆกันเลย โอ วี อาร์ ต่างกันอย่างเยอะ ตัวต่อไปก็เป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนส ฟอร์ม standard offensive goalkeeper แต่ดูค่าพลังนี่ถึงแม้ว่าจัมจะแค่ หกสิบเจ็ด แต่ค่าพลังโกสุดโหดนะ เอาไปเนี่ยเก้าสิบเอ็ด catching เก้าสิบ passing แปดสิบเก้า deflect เก้าสิบสาม ดี เค ดี เก้าสิบสอง แล้วก็มี low punt ด้วย อืม จริงๆผมก็อยากจะให้ใช้งานได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าค่าจัมมันก็น้อยไง แล้วมันเป็นฟอร์ม standard ด้วย แต่ว่าค่าพลังโกกับ low punt เข้าเนี่ย ผมถูกใจมากๆแล้ว ผมให้สุดโหดนะสำหรับเอมิเลียโนมาร์ติเนสตัวเนี้ย แต่ก็ต้องไปลองอ่ะ โกมันเป็นตำแหน่งที่ต้องไปลองเอง เพราะบางตัวมันเอ๋อจริงๆนะ ถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะเยอะอ่ะ เออ บางตัวค่าพลังน้อยแต่ดันเซฟกระจุยเหมือนกันนะ ไป สุดโหดอยู่ข้างหลังลาฟินยาเลย ตัวสุดท้ายเป้อะบอกเลย ลากไปเลย เดี๋ยวผมลากมาตัวแรกเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายของแพ็คคีริยันเอ็มปัปเป้คีริยันปัปเป้ ฟอร์ม Unwavering Goal Poacher ดูค่าพลังมันดิ speed เก้าสิบห้า acceleration เก้าสิบห้า เรื่องแดกเจ็ดสิบสอง ก็พอมีด้วยนะ stamina แปดสิบห้า balance แปดสิบห้า offensive awareness เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอลเนี่ย ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบเอ็ด tight possession เก้าสิบ finishing เก้าสิบสอง มีค่าพลัง low pass ถึง เจ็ดสิบสาม skill มีโซมี sole control น่ะ เป้มันมี sole control มันไม่ได้ bug ใช่ไหม แต่ผมเห็น sole control ในเอ็มบัปเป้ตัวนี้ มี acrobatic finishing มี double touch first time shot fighting spirit long range curler skill ยิงจุดโทษ ผมว่าใครไม่มีเอ็มบัปเป้นะ ถึงแม้ว่าร่างแจกฟรีผมว่าก็อาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้หรือเปล่า ค่าพลังส่งอะไร ค่าพลังเกมรับ ไม่ใช่ค่าพลังเกมรับ ค่าพลังความแข็งแกร่งแถมมาด้วย เป้ตัวนี้สุดโหด ผมว่าต้องได้ว่ะ ใครไม่มีเอ็มบัปเป้ตัวนี้ต้องเอาจริงมี sole control น่ะ เอ็มบัปเป้ที่มันมี sole control นะสุดโหด เนี่ย ก็มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะไม่ต้องลากเมื่อกี้ผมลากไปแล้ว สุดโหดจริงๆว่ะเอ็มบัปเป้โอเค ทุกคนก็จบไปนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week ก็สำหรับแพ็คนี้เอาจริงผมว่าก็คุ้มค่าแก่การเปิดอยู่นะ ถามว่าผมอยากได้ตัวไหนเอาจริงผมอยากได้โตนาลี่นะเอ็มบัปเป้จะมาก็ได้ ผมอยากลองเอ็มบัปเป้ sole control เหมือนกันเป้ Showtime ผมอะบิคเคอร์ก็ยังไม่มี sole control เหมือนกันนะ เพราะว่าผมสุ่ม skill ไม่ได้สักที ก็เหมือนเดิมนะทุกคนที่ผมจะอันดับไปอ่ะไม่ต้องเชื่อนะได้ตัวไหนก็ไปลองเล่นกันเองดูก่อนเพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันก็มีนักเตะในเข้ามือไงเล่นไม่เข้ามือยังไงไม่เหมือนกันนะก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับขอบคุณทุกคนคอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับวันนี้ไม่แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ